เอเลน หลังเที่ยงคืนมันจะออกอาละวาดสุ่มโผล่ไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อไล่ล่าเหยื่อ เอาเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผีขายาวเหรอ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีขายาวได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีขายาวที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อผีขายาวจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่จะดูคลิปนี้พวกเราก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้ากดไลค์กันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ Dark Web อ่ะมันมีผีขายาวมาว่ะ
หืม
ครั้งที่แล้วเป็นผีแขนยาวนะ
ก็น่าดิ
งั้นกูว่าเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันอสุรกายที่มีขายาวสูงเสียดฟ้าเป็นอาวุธไล่ล่าเหยื่อเฮ้ย สูงเสียดฟ้าเลยเหรอวะ มันจะสูงขนาดไหนวะ
ก็น่าดิ
งั้นกูว่าเราลองไปดูรูปแล้วกันว่ามีรูปอะไรบ้างอ่ะคือรูปแรกเนี่ยชื่อว่าบรูโน่ เฮ้ย ดูรูปนี้ดิ
ปากน่ากลัวมากอ่ะ
โหน่ากลัวมากแล้วดูตามันดิกลมบล็อกเลยอ่ะ
น่ากลัว
รูปที่สองเอเลนโอ้โห
อันนี้เหมือนหมาเลย
มึงดูอันนี้ดิขาปะเนี่ย
เออดูดิ
นี่ก็ขา
เฮ้ยมันไม่มีแขนเหรอ
ว่ะรูปที่สามแฟรงค์ โหดูตัวนี้ดิ สูงยาวเลยอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัว
รูปสุดท้ายอีธานว่ะ
โหอันนี้โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ
ดูกล้ามดิเป็นมัดๆเลยแล้วดูปาก
อืม
คือฉีกเลยอ่ะมึงว่ารอตัวไหน
กูว่าเอาตัวที่สองไหม
เอเลนอะนะ
เออ
มันก็น่าสนใจนะ
ใช่มันดูแปลกที่สุดในนี้แล้วกูว่า
แต่มันจะสูงเสียดฟ้าเหรอวะ
โอ้ยอันนี้มันแบบมันยืนสี่ขาไง
วะเนาะ
ถ้าสองขาน่าจะสูงมากอ่ะ
มันก็เอาตัวนี้นั่น
อืม
เอเลน หลังเที่ยงคืนมันจะออกอาละวาดสุ่มโผล่ไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อไล่ล่าเหยื่อ เฮ้ย สุ่มโผล่ไปตามหมู่บ้านต่างๆว่ะ
อย่างนี้มันก็มีโอกาสมาหมู่บ้านเราเหรอวะ
ก็นั่นน่ะดิวะสนใจสั่งซื้อติดต่อที่อีเมลนี้เลยแล้วดูดิ โห
กูว่างั้นไปติดต่อเลยกูอยากเจอตัวจริงมันว่ะ
งั้นก็ไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีขายาวเอเลนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง Dark Web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่งผีขายาวเอเลนมาที่บ้านเราภายในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยเมื่อไหร่ผีขายาวจะมาวะนี่ก็เลยเวลา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
มึงก็ดูในอีเมลดีว่ามันส่งมายัง
เออว่ะ มันมีอีเมลนี่ว่ะ เฮ้ยอีเมลส่งมาแล้วเว้ยตอนนี้ผีขายาวอยู่หน้าบ้านแล้ว
ก็ออกไปเลยดิเร็ว
เออไปไป เอาเฮ้ย
ๆเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผีขายาววะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องมึงจะออกไปเหรอ
เอามึงออกมาดูก่อนเร็ว
อุ้ยกลัวอย่าออกไปดีกว่า ตัวอะไรอะขาโคตรยาวเลย
เร็วเร็ว เฮ้ย หายไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาไงอะ
ขามันยาวอย่างเงี้ยมันเดินเร็วได้ไงวะ
ก็นั่นน่ะดิ
โหอย่างงี้กูว่าตั้งกล้องไว้เลย
เออปะปะปะ เฮ้ย น็อต น็อต
ฮะ
ตื่น
อะไรวะ
ประตูห้องมันเปิดเนี่ย
เอ้า แล้วมันเปิดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า อย่าบอกนะว่าผีขายาวมันเข้ามา
ใช่เหรอมึงลืมปิดหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
อย่างนั้นลงไปดูดิเร็วๆ
อะไรวะ เอาเฮ้ย ทำไมบ้านเละอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วดูดิ นั่นอะไรอ่ะ
โอ้โหแล้วนี่คืออะไรวะไอ้เตย น้ำอะไรวะเนี่ย
คราบอะไรอ่ะเหมือนคราบโคลนเลยอ่ะ
เออว่ะแล้วเนี่ยเลือดนี่ว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ผีเรื่องอะไรวะ
โอ้โห มันมีเลือดได้ไงวะ
ก็น่าดีไม่แล้วประเด็นคือโคลนมันมาจากไหนวะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะ
ดูดิโอ้โหเละเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นหย่อมๆอย่างนี้วะก็น่าน่ะดี
มันมีโคลนได้ไงวะ งั้นว่าเราลองไปดูกล้องวงจรปิดดีกว่าไหม
เออป่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อตหนีหนีเร็วๆหนีหนี
อะไรวะ เตยพวกเรารีบหนีก่อน เฮ้ย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอา ไอ้น็อต น็อตตื่นน็อต ตื่น
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หัวมึงแตกเหรอ
เฮ้ย เลือดเหรอ
อะไรอะหัวมึงแตกเหรอ
เฮ้ยเลือด หัวกูไปกระแทกกับพื้นแน่เลยว่ะ
แล้วยังไงอะไอสองตัวเมื่อกี้อะมันหนีไปไหนแล้ว ออกไปดูดิ
เฮ้ย
อะไรวะ นี่อะไรเนี่ย
กางเกงเหรอ้
โอ ย โคตรใหญ่
โอ้โห
แล้วนี่อะไรเนี่ยอีกอันนึงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเสื้อมันอะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วมันหนีไปแล้ว
อันตรายมากเตย หัวไปทำแผลก่อนเลย